สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระ รวมเรื่องราวสุดสะพรึงของสิบตำนานผีร้ายที่หลอกหลอนที่สุดของญี่ปุ่น ตำนานที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกหลายคืนนับจากนี้ ญี่ปุ่นถือได้ว่าเป็นประเทศหนึ่งที่เป็นผู้นำทางเศรษฐกิจ มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและทรงอิทธิพลมากที่สุดในเอเชียตะวันออก อีกทั้งยังมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ถึงอย่างนั้นชาวญี่ปุ่นก็มีเรื่องผีสยอง หลอนสุดติ่งกระดิ่งแมวอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียว ว่ากันแล้วเราไปรับชมกันดีกว่าครับ
Ten.
คามาอิทาจิ ผีที่ฟันแล้วไม่ทิ้ง ก่อนอื่นฟันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโซเดมาคอมหรือฟิชเจอริงนะครับ แต่ว่าเป็นการฟันโดยใช้ของมีคม คามาอิทาจิเป็นภูตลมตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น เคลื่อนไหวรวดเร็วเหมือนสายลม ตามตำนานเล่าว่าคามาอิทาจิอาศัยอยู่บนภูเขา มีอยู่ด้วยกันสามตัว จะทำอันตรายเมื่อมีนักเดินทางผ่านมา ก็จะเจอกับลมพายุหมุน โดยตัวแรกจะทำการชนให้เหยื่อล้มลงก่อน ตามด้วยตัวที่สองจะฟันเหยื่อให้เป็นแผล ส่วนตัวสุดท้ายจะทายาแก้ปวดให้กับเหยื่อ แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ คามิทาจิมีนิสัยรักการต่อสู้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปรักมาตั้งแต่ตอนไหน คามิทาจิจะฟันเหยื่อแล้วไม่ทิ้งอย่างแน่นอน แต่เมื่อฟันซ้ำก็จะทายาให้ และก็ฟันซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็ทายาให้ แล้วก็ฟันซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจ อืม ก็งงๆดีนะครับ นิสัยอย่างนี้แม้แต่ผีด้วยกันเองยังขยาดเลยนะครับ ไม่รู้จะชมหรือ อืม ยังไงนะครับ ฟันซ้ำแล้วก็ทายา ฟันซ้ำแล้วก็ทายา ก็เอาที่สบายใจกันเลยนะครับ
Nine.
เนโกมาเตะ แมวปีศาจ ตามตำนานเล่าว่าเมื่อแมวบางตัวมีอายุมาก จะมีตบะที่สูงขึ้นด้วย และมันจะกลายเป็นแมวผี หรือที่เรียกว่าบาเกะเนโกะ หากหางมันแยกออกเป็นสองหางเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมันจะสามารถอัปเกรดตีบวกตัวมันเอง ให้กลายเป็นเนโกมาเตะ ถือเป็นขั้นสุดยอดของแมวปีศาจ สามารถขยายตัวได้ถึงหนึ่งเมตร และเปลี่ยนสัญชาตญาณตัวเองด้วยการเดินสองขาหลัง เดินเหมือนคนนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นแมวผีที่ไม่ยอมให้ใครมาดูถูก ถ้าใครเคยทำไม่ดีกับมันไว้ พึงระลึกไว้ได้เลยว่ามันไม่มีทางลืมอย่างแน่นอน นอกจากนั้นยังเชื่อว่าการเต้นรำของเนโกมาเตะสามารถควบคุมคนตายได้ และยังเชื่ออีกว่าเนโกมาเตะเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้ที่ผิดปกติ จึงมีความเชื่อบางอย่างที่จะตัดหางของแมวออกเพื่อป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นเนโกมาเตะในอนาคต เรื่องเล่าของเนโกมาเตะนั้นแตกต่างไปตามแต่ละพื้นที่ บางก็ว่าห้ามทิ้งแมวไว้กับศพ เพราะมันจะปลุกศพคนตายให้ฟื้นคืนชีพบ้าง บางก็ว่าเนโกมาเตะจะกินคนที่เป็นเจ้าของ และมีบางตำนานที่เล่าว่าในตอนกลางคืนเนโกมาเตะจะแปลงกายเป็นสาวงามเพื่อปฏิบัติเจ้านายที่มันหลงรักอีกด้วย อืม อยากให้แมวที่บ้านเป็นเนโกมาเตะจังเลยครับ ความสามารถขั้นเทพจริงๆ
Eight.
โลคูโลคูบิ สาวคอยาว โลคูโลคูบิ ตำนานเกี่ยวกับมนุษย์ที่โดนคำสาปจากไหนก็ไม่รู้อีกแล้ว โดยตอนกลางวันจะกลายเป็นคนปกติเหมือนเรานี่แหละครับ แต่พอตกกลางคืนคอของนางก็จะยืดยาวออกมา ส่วนใหญ่มักจะเป็นกับผู้หญิง อืม เนื้อเรื่องก็แอบคล้ายๆกับกระสือของพี่ไทยนะครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ skill ความสามารถเท่านั้นเอง เพราะโลคูโลคูบิจะยืดแค่คอหัวและตัวนั้นลอยออกไปพร้อมๆกัน ไม่ได้ถอดร่างทิ้งไว้เหมือนกับกระสือของพี่ไทยแต่อย่างใด และจะดูดพลังวิญญาณของคนและสัตว์ไปเป็นอาหาร แต่ที่ชื่นชอบมากเป็นพิเศษคือพลังชีวิตของชายหนุ่ม เธอมักจะแฝงตัวและปิดบังตัวเอง แต่ยังไงยังไงยังไงก็ไม่อยู่ จึงต้องแสดงตัวตนออกมา แต่เฉพาะกับพวกขี้เมาและผู้ชายงี่เง่าเท่านั้นนะครับ เหตุก็เพราะว่าเธอกลัวชายหนุ่มที่สนใจผิดหวังในคอยาวๆของเธอนั่นเอง แต่ว่าถึงแม้คอจะยาว แต่เธอก็ยังเป็นหญิงสาวสวยอยู่นะครับ เขาว่ากันอย่างนั้น
Seven.
ฮานาโกะซัง วิญญาณในห้องน้ำ ฮานาโกะซัง ตำนานเมืองสมัยใหม่ที่นิยมมากในญี่ปุ่น โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่จะใช้ตำนานนี้ในการวัดความกล้าสำหรับบรรดาน้องใหม่ทั้งหลาย ฮานาโกะซัง คือเด็กผู้หญิงในชุดเอี้ยมกระโปรงแดง ตัดผมสั้นทรงกะลา ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงหนูหินของบ้านเราไว้ หรือนึกลึกถึงเอ่อพวกจูบิมารุโกะนะครับ นั่นแหละคือฮานาโกะซัง ตำนานเล่าว่าวันหนึ่งตอนพักกลางวัน เธอแอบเข้าไปในห้องน้ำแล้วออกมาไม่ได้ เด็กสาวฮานาโกะจึงต้องเอาตัวรอดด้วยการจับแมลงและกินน้ำที่อยู่ในห้องน้ำเพื่อประทังชีวิต แต่น่าเสียดายที่แมลงในห้องน้ำนั้นไม่สามารถทำให้เธอรอดชีวิตได้ เธอจึงกลายเป็นวิญญาณที่ถูกขังในห้องน้ำนับตั้งแต่นั้นมา การที่จะพบฮานาโกะซังได้นั้น จะต้องเคาะประตูห้องน้ำสามครั้ง ในห้องน้ำห้องที่สามชั้นที่สี่ของโรงเรียน บางก็ว่าห้องสุดท้ายทางขวามือ แล้วถามว่า ฮานาโกะซัง เธออยู่ในนั้นไหม ไม่ก็ถามว่า ฮานาโกะซัง มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ ถ้าเธอตอบว่า ฉันอยู่นี่ หรือค่ะ หลังจากนั้นก็แล้วแต่แล้วล่ะ ว่าจะวิ่งหรือจะเล่น ตัวใครตัวมันนะครับ ฮึมฮึม
Six.
คาเมเลีย ดอกไม้สีเลือด คาเมเลีย เป็นดอกไม้ตระกูลชา ดอกเป็นสีขาวและชมพู แต่บางครั้งพบสีแดงคล้ายเลือด ซึ่งมีความหมายว่าความโศกเศร้าอันน่าสลด ตำนานคาเมเลียเป็นที่กล่าวขวัญกันในโรงเรียนประถมของญี่ปุ่น เพราะนิยมปลูกเจ้าต้นคาเมเลียไว้ประดับโรงเรียน เมื่อพอถึงฤดูใบไม้ร่วง ดอกของต้นคาเมเลียก็จะหล่นเกลื่อนกลาดเต็มพื้นทางเดินของโรงเรียน ถ้ามันเกิดเป็นสีแดง คงคล้ายกับว่าพื้นนั้นถูกย้อมไปด้วยเลือด ตำนานอาถรรพ์ของต้นคาเมเลียเริ่มในสมัยโบราณของญี่ปุ่น ที่ยังคงมีระบบศักดินา มีเจ้าหญิงไร้นามผู้หนีภัยทางการเมือง แต่โดนฝ่ายตรงข้ามจับได้ซะก่อน เธอจึงกลายเป็นเชลยสงคราม และถูกจับมัดไว้กับต้นแคเมเลีย จากนั้นถูกทรมานสารพัดเพื่อบังคับให้เปิดเผยข้อมูลของราชสำนัก ส่วนเจ้าหญิงเองก็เป็นคนดี เก็บความลับเงียบ ไม่ยอมปิดปากบอกอะไรแก่ศัตรู จนในที่สุดก็เสียชีวิต และถูกฝังศพไว้ใต้ต้นแคเมเลียนั้น ต้นคาเมเลียจึงสูบเลือดเจ้าหญิงแทนน้ำ ส่วนวิญญาณแค้นทำให้ดอกแคเมเลียกลายเป็นสีเลือด เด็กๆจึงเชื่อกันว่าต้นคาเมเลียในโรงเรียนเป็นต้นไม้สูบเลือดของเจ้าหญิง และเป็นที่ประหลาดใจเพราะตำนานนี้ไม่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่กลับสามารถระบุวันที่เจ้าต้นคาเมเลียจะออกดอกสีแดงได้นั่นคือวันที่ สิบห้า มิถุนายนของทุกปี
Five.
คิคุโกะเป็นตุ๊กตาที่มีอยู่จริงในวัดมันเนนหมู่บ้านคุริซาวะอำเภอโงจิฮอกไกโด เจ้าตุ๊กตาตัวนี้เป็นเด็กหญิงชื่อคิคุโกะจัง เธอรักตุ๊กตาตัวนี้มากถึงขนาดกินนอนอยู่ด้วยกัน เป็นเด็กที่ติดตุ๊กตายิ่งกว่าพ่อแม่เสียอีก เมื่อเด็กหญิงคิคุโกะป่วยและเสียชีวิตลง พ่อและแม่ของเธอก็นำตุ๊กตาไปวางไว้ที่ป้ายวิญญาณเพื่อให้ตุ๊กตาตัวนั้นไปเป็นเพื่อนเล่นในยามที่เธอจากไปแล้ว แต่ก็มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นเมื่อแต่เดิมตุ๊กตาที่มีผมสั้นกลับมีผมยาวเลยลงมาจนเลยไหล่ ปากที่เคยหุบสนิทก็ยิ้มแย้มทั้งๆที่คิคุโกะจังตายไปแล้วกว่าหกสิบปี ฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีที่วัดมันเนนจะมีพิธีตัดผมที่ปลกหน้าตุ๊กตาออก และเปลี่ยนชุดกิโมโนให้ใหม่แต่ผมของตุ๊กตาก็ยังยาวขึ้นมาใหม่อยู่เสมอ
Four.
โออิวะแม่นาคประเทศญี่ปุ่น โออิวะเป็นตำนานของหญิงสาวที่ผิดหวังในความรัก วิญญาณระดับความเฮี้ยนอยู่ที่ห้าดาวมิชลินคล้ายๆกับแม่นาคนั่นเอง เริ่มเรื่องเมื่อในสมัยเอโดะโออิวะคือคุณหนูตระกูลเศรษฐีผู้ร่ำรวย พ่อถูกสังหารจึงต้องอยู่ตัวคนเดียวกับบริวารและมรดกมหาศาลทั้งหลาย ตำนานบอกว่าเธอหน้าตาสะสวย บางตำนานบอกว่าเธอหน้าตาอัปลักษณ์ตั้งแต่ยังเด็กไม่ค่อยมีคนคบ แต่อยู่มาวันหนึ่งมีซามูไรนามว่าอีเอมอนคารมเป็นต่อรูปหล่อไม่เป็นรองใครมาขอความรัก โออิวะที่ไม่เหลือใครจึงตกลงแต่งงานด้วย เออิมอนซึ่งเป็นชายที่รูปหล่อแต่ใจไม่หล่อทำการวางแผนเพื่อฮุบทรัพย์สมบัติ แต่โออิวะรู้ถึงแผนการของเขาซะก่อน อีเอมอนจึงกรอกยาพิษให้โออิวะกิน จนหน้าตาเธออัปลักษณ์แล้วกล่าวหาว่าโออิวะเป็นผี หลังจากนั้นก็เชือดแล้วทิ้งศพไว้ที่บ่อน้ำ บางตำนานก็เล่าว่าโออิวะเสียใจจนฆ่าตัวตายเอง ต่อมาอีเอมอนแต่งงานใหม่ในคืนที่เข้าหอนั้นเจ้าบ่าวเห็นว่าที่เจ้าสาวเป็นโออิวะที่นั่งรอตนเองเพื่อเข้าหอ อีมอนกลัวจนลนลานจึงหยิบดาบฟันไปที่ร่างนั้นปรากฏว่าร่างนั้นกลายเป็นว่าที่เจ้าสาวไม่ใช่โออิวะอย่างที่เห็น ไม่เพียงแต่ว่าที่เจ้าสาวเท่านั้นแต่วิญญาณยังตามไปทวงความแค้นที่สมรู้ร่วมคิดให้ตายกันไปทีละคนจนในที่สุดอีเอมอนก็เสียสติและใช้ดาบฆ่าตัวตายที่บ้านหลังหนึ่ง เรื่องราวความเฮี้ยนนั้นได้นำไปทำเป็นบทละครและสร้างศาลเจ้าทามิยะอยู่ที่ย่านชินจูกุกรุงโตเกียวใครที่แสดงเรื่องนี้จะต้องมากราบไหว้ก่อนเข้ารับเล่นบทด้วย เรียกได้ว่าเฮี้ยนตีคู่กับแม่นาคของไทยกันมาเลย
Three.
ทาเกะทาเกะ ผีบนรางรถไฟ ทาเกะทาเกะคือหญิงสาวที่ตายบนรางรถไฟ เล่ากันว่าเธอกระโดดตัดหน้าขบวนรถไฟ แน่นอนว่ารถไฟไม่ได้เบรก เพราะเบรกไม่ได้ ร่างกายจึงหงิกงอ ด้วยความโกรธบวกกับความทรมานหลังจากที่โดนรถไฟชน ทาเกะทาเกะจึงเริ่มปฏิบัติการออกหาเหยื่อในทันที เหยื่อของเธอคือคนที่เดินผ่านที่ทางของเธอในตอนกลางคืน อืม แล้วคนที่เดินผ่านจะรู้ไหมนั่น เมื่อมีเหยื่อเดินผ่านเธอ เธอก็จะตามไปในทันที ถึงแม้ว่าขาจะเดินไม่ได้ แต่เธอสามารถไปต่อด้วยการคืบคลานไปทีละนิด ด้วยมือและไหล่ อืม อย่าเพิ่งหลงดีใจว่ามันจะช้าและตามไม่ทัน เพราะเรากลัวได้ไวกว่า ทว่าใครก็ตามที่สบตากับเธอ การเคลื่อนไหวจะช้าโดยฉับพลัน หนีอย่างไรก็ไม่รอด บางครั้งก็เล่าว่าเหยื่อจะกลายเป็นทาเกะทาเกะซะเอง นี่มันผีชีวะหรืออะไรเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นทาเกะทาเกะเป็นตำนานที่เอาไว้เตือนเด็กไม่ให้อยู่นอกบ้านดึกดื่นเกินไปนั่นเอง อืม เอาเป็นว่ารีบกลับบ้านกันเถอะ จะได้ไม่มีตำนานสยองสยองโผล่มาอีก
Two.
ซารายาชิกิ ผีนับจาน ซารายาชิกิ หรือโออิคุ แต่สโลแกนก็นับว่าแปลกแล้ว ครั้งแรกที่ได้ยินก็คิดแบบฮาๆว่าผีบ้าอะไรมานั่งนับจาน แต่ที่มาของเรื่องนั้นจริงจังกว่านั้นเยอะ โออิคุเป็นสาวใช้ในตระกูลอาโอยาม่าที่บังเอิญไปรู้แผนการการล้มการปกครองของเจ้าเมือง เธอจึงนำความลับนั้นไปบอกกับคนรักของตัวเอง ซึ่งเป็นทหารของเจ้าเมือง ทำให้แผนการของอาโอยาม่าล้มเหลวไม่เป็นท่า พอรู้ว่าโออิคุเป็นตัวการทำให้แผนล้มเหลว จึงได้ใส่ความว่าโออิคุขโมยจานล้ำค่า ซึ่งมันมาเป็นเซต มีทั้งหมดด้วยกันสิบใบ หายไปหนึ่งใบ และด้วยจานเซตสิบใบนั้น ทำให้โออิคุถูกทรมานจนตาย และตามด้วยการทิ้งศพไว้ที่บ่อน้ำอีกเช่นเคย วันดีคืนดีก็จะหนีออกมานับจานข้างบ่อน้ำ ตั้งแต่ใบที่หนึ่งถึงใบที่เก้า แต่นับยังไงก็ไม่ครบสิบใบ เธอจึงต้องนับจานไปเรื่อยๆ ด้วยเสียงคร่ำครวญว่าไอ้จานใบที่สิบมันไปอยู่ไหน นึกไม่ถึงว่าแค่เรื่องจานก็ทำให้หลอนได้เหมือนกัน
One.
คุชิสเกะโอนะ สาวปากฉีก คุชิสเกะโอนะ เป็นตำนานผีที่มีชื่อเสียงอย่างมากในญี่ปุ่น ที่กล่าวมาตั้งแต่ยุคสมัยเฮอัน จบจนถึงปัจจุบัน ลูกเด็กเล็กแดงก็ยังรู้จักกันอยู่ เรียกว่าอยู่มานานมากเลยทีเดียว คุชิสเกะโอนนะคือหญิงสาวที่คาดว่าหน้าตาคงดีที่สุดในยุคสมัยนั้น เธอเป็นภรรยาของซามูไรที่คาดอีกเช่นกันว่ามีชื่อเสียงในขณะนั้นและแน่นอนที่สุดเมื่อมีความสวยความซวยจึงตามมาเป็นแพ็กเกจ เพราะสามีคิดว่าเธอไปมีชู้ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่อาจจะทราบได้ ด้วยความโกรธจึงชักดาบอาวุธคู่กายเงื้อมคมมีดตัดปากภรรยาให้ฉีกจนถึงใบหูเพื่อที่ว่าความสวยของเธอจะได้หมดไป แถมยังถักถามเป็นการทิ้งท้ายว่า หน้าตาเธอเป็นอย่างนี้แล้วจะมีใครหาว่าเธอสวยได้อีก หลังจากนั้นเธออยู่รอดมาได้อย่างไรไม่มีใครรู้ แต่เมื่อคุชิสเกะโอนะตายไปเธอกลายเป็นวิญญาณอาฆาตพยาบาทถึงที่สุด เธอมักจะออกมาอยู่บริเวณถนนในช่วงเวลาใกล้ค่ำสวมผ้าปิดปาก และถ้าเจอใครเดินผ่านมา ก็จะถามว่า ฉันสวยไหม มีผู้หญิงมาถามว่าฉันสวยไหมคุณจะตอบว่าไงล่ะ ถ้าคำตอบเป็นสวยแล้วก็เธอจะเปิดผ้าเปิดปากออกให้เหยื่อผู้โชคดีได้เห็นปากอันอวบอิ่มเสมือนแองเจลิน่าโจลี่ แต่เผอิญว่ามันดันฉีกไปถึงหูนะสิอืม แล้วก็ถามอีกรอบว่า ฉันสวยไหม เธอคงอยากรีเช็คให้แน่ใจว่าไอ้ที่ตอบไปครั้งแรกนะอืมแกจริงใจแน่นะ ถ้าคำตอบคือฉันยังสวยเหมือนเดิมแล้วก็ ชายผู้นั้นจะปลอดภัย และจากไปประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดจิตหลุดในขณะที่เห็นปากเธอแล้วก็ เธอจะไม่ปล่อยคุณไปและตามไปทุกหนทุกแห่ง หนียังไงก็หนีไม่พ้น เอาเป็นว่าไม่ว่าผีหรือคนถ้ามีใครมาถามคุณว่าฉันสวยไหมก็ตอบตอบไปเถอะครับว่าสวยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน ของตัวท่านเอง
Summer in the
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
those hazy days I do remember.
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ
Were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change.
สวัสดีครับ
Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.